เสื้อสูทอย่างสวยเลยนะทุกคนเนี่ย เห็นไหม เป็นเสื้อทรงสูท มีฟองน้ำ แต่ลูกค้าให้เอาฟองน้ำออก ก็ไม่นึกว่าเขาจะเย็บมาวิธีนี้เนาะ แม่ คิดว่ามันเลาะออกง่ายๆ แล้วก็เจาะอันนี้เนาะ มีซับใน แล้วเราก็ควักออกมา เนี่ย พอเราเจอฟองน้ำแล้วใช่ไหมทุกคน เนี่ย เขาก็จะมีชิ้นลงชิ้นรองอะไรเย็บสวยงาม หนุนแขนให้สวยนะ แต่ทีนี้เราก็จะเลาะฟองน้ำออก เนี่ย ฟองน้ำพอเลาะแล้วก็ขาด เนี่ย มันเป็นยังไงวะ ฟองน้ำอ่ะ ฮะ แล้วเสื้อนี่ก็แยกออกจากกันเลยตัวเสื้อกับแขน เขาไม่ได้เย็บก่อนแล้วก็มาเย็บฟองน้ำติดที่หลังไว้ เนี่ยเขาเย็บไปพร้อมกันเลย คนเย็บก็เก่งมากเลยเนาะ เนี่ย เย็บทีเดียวทั้งเข้าแขนทั้งใส่ชิ้นรอง ทั้งใส่ฟองน้ำ แขนไม่ตึง ไม่ล้าง เก่งมาก ชื่นชม แต่ว่าเวลาเรามาแก้ไขเนี่ย เราคิดว่าเราจะเลาะแต่ฟองน้ำออกแล้วก็จบใช่ไหม เนี่ย แล้วมันฟองน้ำอะไรก็ไม่รู้อะ เนี่ย อยากจะพูดไอ้นี้เลย เนี่ยมันขาดหมดเลยข้างในทุกคน โอ้ย แปลกว่ะ เนี่ย เห็นไหม ขาดหมดเนี่ย สมัยที่เราเย็บงานหน้าร้านเราเอาฟองน้ำมาห่อไม่เห็นฟองน้ำมันจะเปื่อยแบบนี้เลยเนาะทุกคน เนี่ย แล้วเสร็จแล้วเราก็จะต้องมาเย็บคืนอีก ปกติงานที่เขาเย็บกันแบบไทยเย็บอ่ะ เขาก็จะเย็บก่อนหนึ่งครั้งแบบนี้ เข้าแขนหนึ่งครั้ง แล้วเขาค่อยเอาฟองน้ำมาห่อแล้วก็มาเย็บติดอีกทีนึง แต่นี่เขาเย็บมาพร้อมกันเลย ช่างเก่งมากเลยนะ ที่เย็บแล้วแขนไม่เป็นจีบไม่อะไรอ่ะ เก่งว่ะ เขาฝึกกันที่ไหนไม่รู้เนี่ย ความเก่งแบบนี้อยากไปฝึกมั่ง แสดงว่าเราช่างไทยนี่สู้ไม่ได้เลยนะทุกคน วิธีการเย็บ ขั้นตอนเยอะเกินไป เนี่ยของเราก็ต้องมาเย็บอย่างนี้อีกครั้งหนึ่งเย็บอย่างนี้อีกครั้งหนึ่งเห็นไหม ยังเป็นจีบอีก เนี่ย ขนาดเขาเย็บพร้อมกันยังไม่เป็นไร โอ้ เรานี่เย็บทั้งบางทีทั้งเนาทั้งกัดเข็มหมุดยังไม่สวยเหมือนเขาเลยนะทุกคน อันนี้ชื่นชมจริงๆนะชื่นชมจากใจเลยว่าเขาเก่งจริงอ่ะเขาเก่งจริง เนี่ยขนาดเราเย็บ ยังหัวแขนก็ยังไม่เนียนเหมือนเขาเลยเห็นไหม แต่เขาเย็บพร้อมกันเลยเนี่ยเก่งมากเลยอะทุกคน นี่ชื่นชมจากใจนะว่าเก่งจริง